คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมกับรถครอบครัว 7 ที่นั่งค่ะกับ TOYOTA FORTUNER 2.8 TRD Sport TIVO ขับเคลื่อน 2 ล้อตัวนี้เป็น TRD แท้นะคะ แต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระจังหน้ามาค่ะ ตัวนี้เป็นปี 2018 ไมล์อยู่เพียงแค่ 97,000 โลเท่านั้นได้หลังคาดำด้วยค่ะพี่ๆค่ะ ใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ พาชมรถมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถครอบครัวสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ พี่ๆค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมกับรถครอบครัว 7 ที่นั่งกับ TOYOTA FORTUNER คันนี้เป็นตัวเครื่อง 2.8 ค่ะ เป็น TRD Sportivo เป็น TRD แท้นะคะ ปี 2018 แต่กระจังหน้าแปลกๆ ใช่ไหม เจ้าของเดิมนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง กระจังหน้ามานะคะ เป็นตัว GR นะคะ เป็นตัว GR Sport ค่ะ พี่ๆขาก็ดูเป็นตัวปีนโฉมหน้าใหม่นะคะ แต่คันนี้เป็น TRD Sportivo แท้ปี 2010 ปี 2018 ไมล์อยู่เพียงแค่ 97,000 โลเท่านั้น คันนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยหากใครนำรถออกไปนะคะ และเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลยค่ะ เรายินดีนะคะ รับซื้อคืนเต็มจำนวน แล้วก็คันนี้นะคะได้หลังคาติดสติกเกอร์สีดำมาด้วย ว้าว เจ้าของเดิมนะคะมีการ ดัดแปลงเปลี่ยนนะ แต่ว่าตัวเครื่องตัวถังเดิม พี่ๆขาเลขตัวเครื่องตัวถังเดิม เล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นนะ ตัวนี้ 929,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 16,000 ประมาณ 16,200 เครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็ม จัดยอดดันฟรีดาวได้ เดี๋ยวจะพาไปรับชมทีละจุดกันนะคะพี่ๆคะก็คือคันนี้นะคะ มีการเปลี่ยนด้านหน้ามาเนาะให้เป็นตัวแบบว่าดูทันสมัยยิ่งขึ้นนะ เป็นตัว GR Sport นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light นะคะ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้านะคะ ได้เป็นสีดำโลโก้ อ้วนอุบอุบอ้วนๆอยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะ คันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนเอารถนะคะ ออกไปตรวจไปเช็คได้เลย แล้วก็เลขไมล์ค่ะ ไม่มีกลับสีกอใหม่นะ เข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้ เพียงแค่เจ้าของเดิมคันนี้นะคะ น่าจะชอบการแต่งรถมากๆ แล้วเขาดูรักรถมากๆนะคะ คันนี้ได้กุญแจถึง2ดอกด้วยกัน ขับมือเดียวด้วยค่ะพี่ๆค่ะ มาดูในส่วนของล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กนะก็จะได้เป็นแม็กแบบ two-tone แม็ก6รูนะคะ ได้เป็นแม็ก TRD ด้านหน้าก็จะเป็นดิสเบรกด้วยนะคะ มาดูซุ้มล้อกันเนี่ยค่ะ ให้ดูโช้คพี่ๆขามาทดลองขับได้ มาดูตัวรถได้เลย มาดูสภาพรถได้เลย แล้วก็ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะคะ ยกหูโทรหาสอบถามคุยรายละเอียดกันได้ มาดู ด้านข้างเนี่ยดูสิ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ ก็มีการติดนะคะ ตัวนี้เป็นลาย Kevlar นะคะ ตัวเป็น TRD นะคะ ได้ไฟเลี้ยวนะคะ ตรงกระจกมองข้างด้วย บันไดข้างค่ะ สีเงินนะคะ มาพร้อมกับสีดำแล้วก็ที่เปิดด้านนอกค่ะนะคะ เป็นตัวลาย Kevlar นะคะ ติดคำว่า TRD นะคะ ตัวนี้ได้เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ นอกจากนี้ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยเลยค่ะพี่ๆค่ะ ได้คิ้วกันสาดมาด้วยน้ำหนึ่งพาดูหลังคาสักนิดหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะก็มีการแบบแรปติดสติกเกอร์สีดำให้ดูแบบเท่ขึ้นมาอีกนะคะ ดูเป็นตัวรถสีขาวหลังคาสีดำค่ะพี่ๆค่ะ มาดูภายในกันสักนิดนึงค่ะ ตัวนี้เป็น TRD Sport TIVO เป็น TRD แท้นะ เป็น TRD แท้แต่มีการเปลี่ยนแปลงกระจังหน้าให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น เพิ่มเข้ามานะคะ ประตูนะคะไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวรอยเมคอัพต่างๆ ค่ะ แผงประตูตรงนี้สีดำตัดกับสีแดงตรงนี้เดิน ด้วยวัสดุสีเงินและอันนี้ก็คือเป็นโครเมียม ตรงนี้เป็นหนังค่ะ หนังตัดกับสีดำนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำ แล้วก็ตรงนี้ก็คือพรมนะคะ ก็มีพรมให้ปูรองให้ ตรงนี้ก็ได้เป็นคอนโซลด้านหน้าได้เป็นสีดำ อันนี้เป็นหนังค่ะ เป็นตัว TRD ก็มีช่องนะคะ พี่ๆคะใครสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาดูตัวรถได้เลย เบาะหนังสีดำตัดกับสีแดง เดินตะเข็บได้สีแดงนะคะ ก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ เกียร์ก็ได้เป็นแบบขั้นบันไดหน้าจอนะคะ เป็นแบบทัชสกรีน นี่ค่ะ พวกตัวน็อตต่างๆ รอย เมคอัพนะคะ พี่ๆค่ะ รถทุกคันเราการันตีสภาพเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่ง เปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น อันนี้ก็ มีที่เท้าแขนเนาะนะคะ มีที่เท้าแขน ได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดกับสีแดงนะคะ เบาะหนังสีดำตัดกับสีแดง มาพร้อมกระเป๋าใส่เอกสารนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีช่องใส่ ช่องเสียบ power outlet ตรงนี้ก็มีช่องเสียบปลั๊กนะคะ นี่ ไฟตรงกลางนะคะ มีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่ง เพดานโปร่งโล่งสบายค่ะ ตัวน็อตต่างๆ ก็ใครสนใจตัว TRD คันนี้เป็นเครื่อง 2.8 นะคะ แต่เป็นขับ 2 นะ ก็เป็นเครื่องใหญ่หน่อย เครื่อง 2.8 นะคะ เป็นตัวขับ 2 ปี 2018 มีตัวสครับเพจกันรอยค่ะ ที่เป็นตัว TRD นะคะ กระจกนะคะทั้ง 4 บานเป็นกระจกไฟฟ้านะคะแล้วก็เป็นออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะคะเป็นออโต้ทั้ง 4 บานเลยตัวล้อค่ะได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/50 R20 แม็กขอบ 20 นิ้วค่ะพี่ๆค่ะแม็กขอบ 20 นิ้วแม็ก 5 รูนะคะเป็นตัว TRD ด้วยก็ใครสนใจนะคะก็อยากเข้ามาดูมาทดลองขับก็สามารถเข้ามาได้เลยค่ะนะคะกระจกนะคะกระจกเดิมรอบคันค่ะได้กระจกเดิมรอบคันมีสปอยเลอร์นะคะแล้วก็ ตัว ระบบไล่ฝ้านะคะที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะไฟท้ายนะคะก็เป็นไฟท้ายเดิมค่ะนะคะเป็นตัว TRD Sport TIVO นะคะปี 2018 ใครสนใจนะคะก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้เลยนะคะเข้ามาดูตัวรถได้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูท้ายกันดีกว่าพี่ๆค่ะใครสนใจคันนี้นะคะได้ท้ายนะคะท้ายเดิมนะคะท้ายเดิม นี่นะคะได้เป็นที่นั่ง7ที่นั่งค่ะนะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัว พรมติดแบบนี้เลยนะคะนี่ เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะคะแล้วก็พวกตัวน็อตต่างๆค่ะ การันตีสภาพเดิมค่ะพี่ๆค่ะ นี่ให้ดูด้านข้างตัวไฟท้ายนะคะไฟท้ายสแตนเล่ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอน้ำเกาะนะคะ สภาพเดิมสวยเลยนะคะมีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะได้เซ็นเซอร์ถอยมาด้วยเดี๋ยวมาดู อ่ะนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราปรับสภาพให้อีกทีนึงด้วยนะคะส่วนด้านข้างนะคะก็ตรงนี้ มีอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะใส่ให้ครบเลยนะคะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงใส่ให้ครบน้ำหนึ่งพาดูตัวน็อตต่างๆเนี่ยค่ะ พวกร่องรอยเมคอัพนะคะข้างนะคะเพราะว่าตัวนี้จะได้เป็นสีขาวมุกนะคะได้เป็นสีขาวมุกไฟท้ายเดิมค่ะนะคะไม่มีรอยแตกนะคะพี่ๆค่ะ สนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้นะคะ 0961984963 ค่ะ 0961984963 ค่ะนี่มาดูกันชนด้านท้ายค่ะให้ดูกันชนด้านท้ายมาพร้อมกับยางอะไหล่ด้วยนะคะก้มต่ำดูสักนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ให้ดูก้มต่ำดูด้านล่าง สนใจทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะ 0961984963 ค่ะนะคะตัวนี้นะคะได้เซ็นเซอร์ถอยด้วยนี่ TRD นะคะด้านหลังก็เป็น TRD นะคะ TRD แท้นะคะพี่ๆค่ะเครื่อง 2.8 มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะตัวรับสัญญาณนะคะได้เป็นแบบ shark fin นี่ค่ะ หลังคาสีดำนะหลังคานี้เขามีการใส่เพิ่มเติมมานะคะมีการทำหลังคาสีดำค่ะมีการ wrap สติกเกอร์นะคะทำเป็นหลังคาสีดำแต่ตัวรถสีขาวด้านข้างนะคะก็ ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยค่ะ มาดูล้อด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะคะ เป็น TRD ค่ะ ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ใช่ไหมเดี๋ยวดูปียางก่อนนะ ปียาง ปี 2022 ค่ะพี่ๆค่ะ ขอบ 20 นิ้ว ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/50 R20 ก็คือขอบ 20 นิ้วค่ะ นี่ ก็มีการใส่โช้คมาพี่ๆค่ะ อย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งเนาะว่าเจ้าของเดิมอาจจะมีการชอบการแต่งรถเนาะ บางคนเนี่ยเขารักรถจริงๆนะคะ พี่ๆค่ะ รักรถแต่งรถเนาะนะคะเดี๋ยวมาดู ด้านภายในกันอีกสักนิดหนึ่ง มาดูภายในอีกสักนิดหนึ่ง นี่ค่ะ เบาะนะคะ ก็สามารถปรับ นี่ ขึ้นได้ พี่ๆค่ะสนใจก็ทักมาเลยนะคะ ทักมาได้เลยคันนี้ยังไม่ได้ติดจอง 929,000 ออกห้างอยู่ที่ประมาณ 1,729,000 ออกห้างนะ 1,729,000 ค่ะ สนใจยังไงก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้นะคะ 0961984963 ค่ะมาดูภายในฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนัง แล้วก็ได้เป็นไฟฟ้าคู่หน้าพี่ๆค่ะ ตัว TRD เนาะก็ได้ชุดแต่งของเขานะ ชุดแต่ง TRD ทั้งล้อนะคะ ภายในที่เป็นสีดำตัดกับสีแดงนะ ปุ่ม Push Start ค่ะนะคะ แผงประตูด้านข้างก็จะได้สีดำตัดกับสีแดง กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า พวงมาลัยค่ะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายและด้านขวา แล้วก็มีตัว เขาเรียกว่า Cruise Control นะคะ ตัวล็อกความเร็วพี่ๆค่ะ แล้วก็มี Paddle Shift ด้วยนะคะ มี Paddle Shift หน้าจอนะคะ อันนี้หน้าจอใหญ่มากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็ติดคำว่า TRD ให้อีกด้วยนะคะเอามาเดี๋ยวกดปุ่ม Start กันค่ะพี่ๆค่ะ กดปุ่ม Start เรามา Start รถกัน สนใจนะคะ ทักหาน้ำหนึ่งได้อะตรงนี้ก็ มีช่อง มาดูข้อมูลรถกันดีกว่า ก็ถ้าใครที่แบบว่าอยากเข้ามาดูรถนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาได้เลย ชื่อในเล่มถ้าเป็นคันนี้นะ ในเล่มจะเป็นชื่อผู้หญิง ในเล่มเป็นชื่อผู้หญิง ได้กุญแจถึง2ดอกค่ะพี่ๆค่ะ ได้หน้าจอแอร์นะคะ กดปุ่มแอร์สักนิดนึง มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด 970,443 กิโล นี่ค่ะ ก็หน้าปัดก็ยังเป็นแบบสีแดงเลยเนาะ ใครสนใจก็สามารถทักมาหาน้ำหนึ่งได้ กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะ ไฟตรงกลางตรงนี้เป็น LED นะคะ มีหน้าจอครบครัน พี่ๆค่ะ ตรงนี้ก็มีโหมด Eco Car Power Mode ค่ะ มีโหมดให้เลือกเยอะเลยนะคะ Start Stop System อ่ะ มาดูข้อมูลรถสักนิดหนึ่ง คันนี้ 929,000 ปี 2018 นะคะ เป็น TRD Sport TIVO TRD แท้นะ สีขาวตัวรถสีขาวหลังคาสีดำค่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนกระจังหน้ามา เปลี่ยนหน้ากากมานะคะ เป็นตัว GR Sport นะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ ใครสนใจคันนี้ได้กุญแจถึง 2 ดอกด้วยกันนะ การันตีตัวรถนะคะ หากนำรถออกไปแล้วเจอหลักฐาน มีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถัง นำหลักฐานเข้ามาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนด้วยค่ะ นี่ให้ดูพวกซุ้มล้อต่างๆ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง คันนี้นะคะ ป้ายแดงอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งจะอยู่ที่ 1,729,000 อยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็ฝากระโปรงเป็นโช้คด้วยนะคะ เป็นโช้คด้วย ก่อนปล่อยเราเช็คในส่วนของน้ำมันเครื่องให้นะคะ ดูในเรื่องของแบตเตอรี่ เช็คของเหลวให้ทั้งหมดค่ะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น นี่ค่ะ พวกคานด้านหน้า ไฟ คานหม้อน้ำ มาลองขับเลยดีกว่า มาลองขับได้ นี่ค่ะ แผ่นเพจ มก.อยู่ครบชัดเจน คันนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 16,000 16,100 16,200 อยู่ประมาณนี้ค่ะ เครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็มนะคะ ดันฟรีดาวได้นะคะ ก็ใครสนใจทักหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ กับ Toyota นะคะ Fortuner TRD Sport TIVO ค่ะ ปี 2018 นะคะ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ 97,000 โล เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้กับ Fortuner นะคะ ผ่อนเริ่มต้น 16,200 เองนะคะ พี่ๆขาคันนี้ 929,000 นะคะ929,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 16,200 เครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็ม จริงๆแล้วก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 15,900อยู่ประมาณนี้แหละ แต่ว่าถ้าจะดันฟรีดาวน์เนาะพี่ๆค่ะก็คุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ คันนี้สภาพเดิมสวยมากๆเลยนะคะ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนกระจังหน้ามา ตัวเครื่องตัวถังนะคะ ต้องเป็นตัวถังเดิมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเล่มนะคะ ไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอน สนใจทักมาค่ะ 0961984963 มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง มีวารันตีหลังการขายให้ด้วย ไม่ต้องกลัวว่าเอารถออกไปแล้วจะกลับเข้ามาหาเราได้ไหม กลับเข้ามาได้แน่นอนค่ะ ที่นี่เป็นที่ของเจ้าของเขาเอง เปิดมาแล้ว 24 ปีกับบริษัทเพชรยนต์ค่ะ อยากเข้ามาดูตัวรถเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพนะคะ หรือว่าจะโทรหาน้ำหนึ่งก็ได้ 0961984963 ค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พี่ๆค่ะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ